สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง วันพระวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อีกไม่กี่วันเราก็ จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้น้อยก็ได้ไปปล่อยปลานะคะ พาลูกชายไปปล่อยปลาในวันพระ แล้วก็เอาบุญมาฝากคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสัมมาสติคือก้าวแรกของการดับทุกข์นะคะ นักปฏิบัติหลายคนนะคะ ยังไม่เข้าใจว่า เราจะไปถึงทางดับทุกข์ทางพ้นทุกข์ได้อย่างไรนะคะ ทำไมครูบาอาจารย์ถึงให้เราฝึกภาวนาพุทโธฝึกดูลมหายใจอยู่กับลมหายใจอยู่ในเรือนใจ ถ้าหากว่ามีการกระทบเกิดขึ้น ทำไมต้องกลับมาอยู่ที่เรือนใจนะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าการที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจ และกลับมาอยู่ในเรือนใจนะคะ กลับมาอยู่กายในกายก็คืออยู่ในลมหายใจเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการทำให้สติคุ้นชินกับฐานที่ตั้งนะคะ คำว่าจิต คำว่าสติเนี่ยนะคะ ก็คืออันเดียวกัน จิตสติความคิดมันอันเดียวกัน แต่มันจะมีการแยกย่อย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือให้เราฝึก ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับลมหายใจ การที่สติอยู่กับลมหายใจนะคะ ก็คือการที่สติอยู่กับปัจจุบัน นะ ถ้าสติอยู่กับลมหายใจได้เห็นลมหายใจเข้า เห็นลมหายใจออก นั่นหมายถึงว่าสติอยู่ในปัจจุบันนะ แต่นักปฏิบัติบางคนหรือคนหลายๆคน ส่วนใหญ่ไม่อยู่ในปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะไปอยู่ในอดีตและอนาคตซะมากกว่านะคะ ไปอยู่ในอดีตอย่างไรก็คือไปอยู่กับสัญญาที่เกิดขึ้นสัญญาที่เกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ ความจำต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา แม้ว่าจะเป็นหนึ่งนาทีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ ห้านาที สิบนาที หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน สองวัน สามวัน หนึ่งปี สองปี สิบปีก็ตามนะคะ ที่มันผ่านมาแล้วน่ะ เขาเรียกว่าอดีตนะคะ และคือสัญญาที่เป็นสัญญาเพราะเราเคยได้เห็นเราเคยได้ยิน เราเคยได้ฟัง เราเคยได้สัมผัส เราเคยได้ลิ้มรส นะคะ ที่มันกระทบทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะคะทุกอย่างนะคะมันผ่านการกระทบอายตนะมาเนี่ยนะคะมันจะอยู่ในความจำซึ่งมันคือสัญญานะคะทีนี้ถ้าสติ ไปอยู่ในสัญญาก็คือสติไปอยู่ในอดีตนะสติไปอยู่ในอดีตนะคะหวนคิดถึงบางคนไม่เคยฝึกจิตเลยเนี่ยนะคะก็จะไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่เรื่อยๆอยู่ซ้ำๆเกิดจากอะไรคะเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเกิดจากอุปทานเกิดจากความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้นๆความอยากในเรื่องนั้นๆมันก็เลยผูกมันก็เลยม้วนมันก็เลยเหนี่ยวนำให้เราคิดแต่เรื่องนั้นอยู่ซ้ำๆอยู่เสมอ นะคะหรืออีกบางคนนะคะ คิดฟุ้งซ่านนะปรุงแต่ง ฟุ้งซ่านไปในเรื่องที่อยากให้เกิดอยากให้เป็น อยากให้มันเกิดขึ้นดังที่เราต้องการอย่างที่เราอยากอย่างที่เราปรารถนานะคะมุ่งหวังนะคะแล้วก็ปรุงแต่งต่อนะคะแล้วก็คิดเพ้อฝันไปแล้วก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันคงจะดีถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็คงจะดีอันนี้ก็คือคนที่มีสติไปอยู่ในอนาคตนะคะไม่อยู่ในปัจจุบัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ยก็คือการให้เราฝึกสติอยู่กับปัจจุบันก็คืออยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือบางคนฝึกบริกรรมพุทธหายใจเข้าโทหายใจออกนะคะหรือบางคนอาจจะท่องพระคาถานะคะเอออย่างอย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะน้อยก็จะมีท่องนะคะก็มีพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธนะคะก็เป็นพระคาถาที่อโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติที่ผ่านมานะคะ ก็แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะพุทแล้วก็โธนะคะบางคนอย่างอย่างน้อยเดินตอนนี้เนี่ยทุกวันนี้ถ้าเดินออกกำลังกายเนาะก็จะใช้ฟังธรรมะเดินไปด้วย เมื่อก่อนก็จะพุทโธพุทโธนะคะหรือบริกรรมพระคาถาไปนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็ใช้วิธีการฟังบท เทศนาฟังพระธรรมเทศนาของครูบาอาจารย์แล้วก็ใส่หูฟังแล้วก็เดินรอบหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ให้คือเขาเรียกว่า เราจะต้องหากุศโลบายที่จะ ทำให้ เราไม่ฟุ้งซ่านไปในอดีตไม่ฟุ้งซ่านไปในอนาคตอยู่กับธรรมอยู่กับข้ออัดข้อธรรมอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็เดินเดินออกกำลังกายไปด้วยก็ได้ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะคือเราพยายามที่จะฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันให้มากนะคะ จริงๆเราก็ต้องรู้นะคะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยคือมันไม่เที่ยงจิตนี่มันไม่เที่ยงสติก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงแต่ว่า เราต้องพยายามฝึกนิสัยของสติฝึกนิสัยของจิตให้อยู่ในที่ที่ควรอยู่นะคะอย่างเช่นอยู่กับลมหายใจฝึกสติอยู่กับลมหายใจอยู่เรื่อยๆนะคะอยู่ในที่ที่ควรอยู่เรื่อยๆพอเราฝึกเนี่ยหน้าที่ของเราเราก็คือฝึกสติอยู่กับลมหายใจทีนี้จิตเดิมเขาจะทำงานของเขาเองนะจิตเดิมเขาจะทำงานของเขาเองนักปฏิบัติใหม่หลายคนนี่อาจจะยังยังแยกไม่ได้แยกกายแยกจิตไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องวุฉันจะต้องแยกให้ได้อันนั้นยิ่งไม่ได้ถ้าถ้ามันมีความอยากเกิดขึ้นในการ ที่จะอยากแยกกายแยกจิตมันมันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่เกิดนะคะเราทำแค่เราทำแค่ มีความรู้สึกตัวอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเวลาที่มันเผลอไปมีไหมมีทุกวันนี้เผลอไหมน้อยน้อยก็เผลอเผลอทุกคนเพราะว่าจิตมันไม่เที่ยงนะคะจิตมันไม่เที่ยงมันก็จะต้องมีอาการของจิตอาการของจิตคือความคิดความคิดคืออาการของจิตความคิดกับสัญญาคืออาการของจิตมันก็จะเป็นไปตามที่มันไปนะคะแต่มันไม่ใช่เขาเรียกว่า มันไม่ใช่สติที่แท้จริงมันเป็นนามขันธ์มันไม่ใช่เรานะคะ ความคิด คือสัญญานะสัญญาก็คือนามขันธ์นะคะมันเป็นอาการของจิตมันเกิดขึ้นเองมันดับเองมันไม่ใช่เรา นะคะเราจำเป็นที่จะต้องไป เขาเรียกว่าไปคิดอะไรกับตรงนั้นไหมไม่จำเป็นค่ะทิ้งมันไปเลยนะคะบางทีเนี่ยเราเรานั่ง ทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วมันมีความคิดเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันทำให้มันทำให้เรา นึกถึงแล้วรู้สึกผิดอะไรเงี้ยนะคะเราก็อย่าเข้าไปรู้สึกผิดถ้าเราเข้าไปรู้สึกผิดนะแปลว่าเราเอาเอ่อเอาวิญญาณเข้าไปจับความคิดนั้นเข้าไปปรุงต่อนะมันก็เลยเกิดอารมณ์และความรู้สึกมันก็กลายเป็นเป็นภพเกิดขึ้นทีนี้เวลาที่เรากำลังนั่งนั่งทำอะไรอยู่ก็ตามแล้วมันมีความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาแล้วแล้วแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่ทำให้เรารู้สึกผิดนะคะให้เราทำยังไงเราก็กลับมาอยู่กับพุทโธ นะคะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเพื่อที่จะไม่ให้จิตไปไปเกาะความคิดนั้นเพื่อที่จะดึงสติกลับมาอยู่ในฐานที่ตั้งคือกายในกายนะคะ เวลาที่มันเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าจะเป็น ความคิดที่มันแวบขึ้นมานะคะหรือว่าภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เราเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราสลดหดหู่เรารู้สึกโกรธหรือเรารู้สึกสังเวชให้เรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะคะ เอ่อทำไมเราจะต้องฝึก การที่เอ่อเห็นสิ่งกระทบแล้วต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจ เพราะว่าเราจะต้องฝึกให้สัมมาสติเกิดขึ้นในความรู้สึกนะ ถ้าการการที่เรามีสัมมาสติเกิดขึ้น คำว่าสัมมาสติก็คือสติที่ปราศจากความ พอใจ ปราศจากความไม่พอใจ สติที่ตั้งอยู่ในเวทนาที่เป็นอุเบกขาเวทนา คือความว่าง ปราศจากกิเลสนะคะ ว่างจากกิเลส ว่างจากความอยาก ว่างจากความยึดนะ สติที่ที่อยู่ในฐานที่ตั้งคือกายนะ กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยแหละ คือสติปัฏฐานสี่นะ สติที่ตั้งอยู่ในฐานกายนะ แล้วอยู่ในอุเบกขาเวทนานะ อยู่ซ้ำๆอยู่เรื่อยๆเนี่ย เขาเรียกว่าสัมมาสตินะ เมื่ออยู่ประจำนะ เมื่อสติเนี่ยมีนิสัยมาอยู่ในกายเป็นประจำนะ มาอยู่ในอุเบกขาเวทนาเป็นประจำ มันก็จะเกิดสมาธิเกิดขึ้นนะ มันก็จะเกิดเป็นสัมมาสมาธิเกิดขึ้น ทำไมเราถึงบอกว่าสัมมาสติเป็นก้าวแรก เพราะว่าเราจะเดินบนทางแห่งมรรคนะ เดินบนทางแห่งมรรคแปดเนี่ย ที่เป็นทางออกแห่งทุกข์เนี่ย ที่เป็นทางพ้นทุกข์ที่พระพุทธองค์ท่านให้แนวทางไว้ที่แปดข้อเนี่ยนะคะ ข้อแรกเลยที่เราจะต้องมีเนี่ยก็คือสัมมาสติ ถ้าเราไม่มีสัมมาสติ เราก็จะไม่มีสัมมาสมาธิ นะ ถ้าเราไม่มีสัมมาสมาธิเนี่ย เราก็จะไม่มีสัมมาทิฏฐิ เราจะไม่เห็นความจริงของธรรมชาติที่เกิดขึ้น เพราะเราไม่มีสัมมาสมาธิ ส่วนใหญ่นักปฏิบัติเนี่ยจะไปตกม้าตายเป็นมิจฉาสมาธิ มิจฉาสมาธิก็คือ เกิดมีนิมิตแล้วก็ไปหลงในนิมิตไปหลงเห็นแสงเห็นพระพุทธองค์เห็นหลวงปู่หลวงพ่อเห็นครูบาอาจารย์ไปหลงในนิมิตอันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเอ้ยขอโทษเป็นมิจฉาสมาธินะถ้าไปหลงอยู่ในมิจฉาสมาธิเนี่ยมันจะไม่มีสัมมาทิฏฐิ นะคะดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นก้าวแรกของการที่จะเดินทางเพื่อการพ้นทุกข์เนี่ย ก็คือต้องมีสัมมาสติ ถ้าเรามีสัมมาสติ เราถึงจะมีสัมมาสมาธิ นะคะเมื่อมีสัมมาสมาธิเนี่ยก็จะเห็นสัมมาทิฏฐิ นะ เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตามความเป็นจริงเราจะเห็นความคิดเราจะเห็นความอยาก เราจะเห็นความยึดอุปทานเราจะเห็นความเพลิน เราจะเห็นกิเลสในในใจเรา นะเราจะเห็น จากจากข้างใน นะคะถ้าเราไม่มีสัมมาสมาธิเราจะไม่เห็น เราจะไม่รู้กายเราจะไม่รู้ใจเราจะไม่รู้ความเป็นไปของธรรมที่มันกำลังเกิดขึ้น เราจะไม่เห็นข้ออรรถข้อธรรม นะคะ พอหลังจากที่เราเห็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะคะ เราก็จะมีสัมมากัมมันโต ก็คือทำอย่างที่ถูกที่ควรควรจะทำอะไรนะคะอะไรที่มันถูกที่มันควรเราก็จะทำสิ่งที่มันถูกที่มันควรและไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น นะซึ่งอันเนี้ยศีลมันก็มาด้วยนะศีลก็มาด้วยถ้าถ้าเรามีสัมมาสตินะแล้วก็ต่อเนื่องไปสัมมาสมาธิแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโตสัมสัมมาวายาโมเอ้ยสัมมาวาจาก่อนสัมมาวาจาก็คือจะพูด อย่างเป็นคำพูดที่ไม่เบียดเบียนใครไม่พูดกระแนะกระแหนไม่พูดนินทาไม่พูดโกหกไม่พูดใส่ร้ายนะคะเป็นคำพูดที่เป็นกลางๆเป็นคำพูดที่ดีสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น สัมมาอาชีโวก็คือทำอาชีพที่สุจริตที่ถูกต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม นะคะแล้วก็เป็นสัมมาวายาโม นะก็จะมี สัมมา สติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปนะคิดอย่างถูกสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินะคะอันนี้ก็คือทุกอย่างนะในส่วนของมรรคมีองค์แปดเนี่ยทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่สัมมาสติดังนั้นเนี่ย แต่ละคนนักปฏิบัติแต่ละท่านเนี่ย ก้าวแรกเลยเนี่ยก็คือสัมมาสตินะคะต้องฝึกสัมมาสติให้ได้ฝึกสัมมาสติให้เข้มแข็งให้สติมีกำลังนะให้สติมีกำลังแล้ว ขั้นต่อไปมันก็จะมาเอง นะสัมมาสมาธิก็จะมาเองทีนี้เนี่ยอย่างที่เราฝึกฝึกกันอยู่นะคะก็คือ เอ่อเวลาที่เราทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนหรือทำกิจกรรมในระหว่างวันหรือเอ่อทำงานในระหว่างวันหรือทำกิจวัตรประจำวันนะคะเราก็หมั่นฝึกภาวนา นะหมั่นฝึกภาวนา เพื่อให้สติอยู่ในกาย มีสติระลึกรู้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสัมมาสตินะคะ เราก็จะสามารถพิจารณาได้ แค่เรามีสัมมาสติ ข้อเดียวเนี่ยนะคะ เราก็จะละบาป นะ เราก็จะละบาปได้ เราก็จะมีศีล นะคะ และเราก็จะสามารถสร้างบุญได้ด้วยการ แค่อาจจะยังไม่ได้ลงทุนนะ แต่แค่เราชื่นชมหรืออนุโมทนาบุญกับผู้อื่นที่ทำบุญ อันนี้เรามีสัมมาสติ เราก็มีความฉลาด มีปัญญาทางธรรม รู้ว่าเขาทำบุญ เราก็อนุโมทนาบุญกับเขา ซึ่งถ้าเราอนุโมทนาบุญ เราก็มีส่วนร่วมในบุญนั้นนะ แต่อย่าไปอนุโมทนาบาปนะคะ เห็นใครทำบาปแล้ว แล้วสนับสนุนหรือชื่นชมด้วยนี่ เราก็ติดบาปไปด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญ เราก็ได้บุญร่วมด้วย แต่เราอย่าไปอนุโมทนาบาปนะ เราก็จะติดบาปไปด้วยนะคะ อันนี้ต้องระวัง บางคนยัง ยังไม่เข้าใจจุดนี้นะคะ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในระหว่างวัน ในระหว่างที่ น้อยให้แบ่งปันธรรมะให้เนี่ย แล้วก็เว้นไปอีก สี่ห้า วันหรือ เจ็ด วันอย่างเงี้ย แล้วน้อยก็มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ในระหว่างนี้น้อยก็ภาวนานะ น้อยก็ภาวนาคืออยู่มีสติรู้อยู่ในกายอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหาร เราจะดื่ม หรือเราจะพูดคุยกับคนอื่น หรือเราจะฟัง YouTube หรือเราจะดูข่าว หรือเราจะดู Facebook หรือเราจะไปตลาดไปที่ไหนก็ตามนะคะ เราพยายามฝึกให้สติ อยู่กับอยู่ในกาย สติอยู่กับลมนะคะ มันจะทำให้เรามีบุคลิกที่ช้าลงนะ ช้าลงเพราะว่ามันจะค่อยๆนะ จะค่อยๆคิด จะค่อยๆพูด จะค่อยๆทำ บุคลิกมันจะเปลี่ยนไป มีหลายคนที่ที่บอกน้อยว่าเออบุคลิกน้อยเปลี่ยนไป เพราะเพราะโดยปกติในอดีตเนี่ยจะเป็นคน hyper <laughs> เดินเร็วพูดเร็วนะคะ กินเร็ว ทำอะไรเร็วหมดเลยนะคะ ณ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย การพูดนี่ก็ยังเร็วอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีสตินะคะ บางทีก็เผลอ มันเป็นธรรมดา เรา เราก็อย่าไปยึดมั่นว่าเออฉันจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ต้องนะคะ ธรรม ธรรมะเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเอง ธรรมะจะ จะเปลี่ยนตัวเราเองนะ เรา เราฝึก เราฝึกนิสัยในการที่ เขาเรียกว่าฝึกสติให้อยู่ในธรรมนะคะ พอสติจิตใจ ความรู้สึกอยู่ในธรรมได้เข้าถึงธรรมได้เนี่ยธรรมก็จะเปลี่ยนเองธรรมก็จะเปลี่ยนแปลงเราเองนะคะมันเหมือนกับ เราฝึกนิสัยนะเราฝึกนิสัยให้ให้มีศีลให้ละบาปนะคะให้ทำบุญ ฝึกนิสัยทำเป็นนิสัยนะคะภาวนาเป็นนิสัยสวดมนต์เป็นนิสัยรักษาศีลเป็นนิสัยทำทานเป็นนิสัยเนี่ย พอเราฝึกให้เป็นนิสัยปุ๊บเนี่ยนะคะนิสัยก็จะเปลี่ยนเรา อ่ะพอนิสัยเปลี่ยนเรานะคะพฤติกรรมก็เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนชะตากรรมก็เปลี่ยน นะคะชะตากรรมก็เปลี่ยนเพราะนั้นเนี่ยมันมันเปลี่ยนที่นิสัยที่เริ่มต้นนะคะแต่นี้เราฝึกนิสัยให้กับสตินะเราฝึกนิสัยให้กับสติให้สติเป็นสัมมาสตินะ ถ้าเราฝึกนิสัยให้สติเป็นสัมมาสติได้เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ สติจะเปลี่ยนเรา นะส, สติจะเปลี่ยนเรา จะเปลี่ยนแปลงเอง เราไม่ต้องไปหวังว่าสติจะเปลี่ยนไม่เขาจะทำหน้าที่ของเขาเองนะดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือให้เราฝึก ตัวเอง ให้มีสติอยู่กับลมหายใจ ให้อยู่ในกายกายเวทนาจิตธรรมให้เป็นสติปัฏฐานสี่ ในทุกๆวันในทุกขณะถ้าเป็นไปได้ในทุกช่วงขณะคุณขับรถคุณทำงานคุณ ประชุมคุณทานข้าวเข้าห้องน้ำหรือก่อนนอน ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกที่ทุกท่าขอให้เรามีลมหายใจนะคะอันนี้ก็คือการที่เรา ตั้งใจที่จะ ทุกคนต้องตั้งใจฝึกสัมมาสติซึ่งมันเป็นก้าวแรกของทางพ้นทุกข์นะคะทั้งหมดมีแปดนะคะมีมรรคลงแปดนะคะแต่มรรคที่หนึ่งที่จะต้องมีก็คือสัมมาสตินะเป็นมรรคที่สำคัญ ถ้าเรามีสัมมาสติได้เมื่อไหร่เนี่ย มรรคที่สองที่สามที่สี่จนถึงมรรคที่แปดก็จะตามมานะคะดังนั้นเนี่ย ทุกคนเลยควรจะต้องฝึกให้ตัวเองมีสัมมาสติให้ได้ บางคนอาจจะไม่ใช่ว่ามีเป้าหมายเพื่อพ้นทุกข์เพื่อนิพพานในภพนี้ชาตินี้ไม่เป็นไรนะคะแต่อย่างน้อยคนเราก็ควรจะมีชีวิต ที่มีความสุขสงบนะอยู่ได้อยู่เป็น อยู่แบบสันติอยู่แบบปลอดภัย อยู่แบบไม่มีเรื่องร้ายๆไม่มีเรื่องร้อนๆมารบกวน อยู่ได้อย่าง ปกติสุขนะคะนี่คือคือ การทำเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่ แบบนี้ก็คือการพ้นทุกข์บนโลกนะการพ้นทุกข์บนโลกใบนี้เนี่ยในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็คือ เอ่อความรู้สึกหรือจิตใจเนี่ย มันไม่มีอะไรมาบีบคั้นไม่มีอะไรมาให้ทุกข์นะคะ แต่ว่าผู้ที่ปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์นะคะเพื่อถึงพระนิพพานก็จะปฏิบัติขั้นอุกฤษนะก็จะปฏิบัติมากขึ้นกว่านี้นะคะแต่ว่าอย่างน้อยเคยบอกแล้วนะคะว่าอย่างน้อยมาแบ่งปันเนี่ยก็คือ เราก็พอจะปฏิบัติได้แล้วเอาความรู้ที่เราปฏิบัติได้เนี่ยมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะคะเพื่อให้ มีวิธีการที่จะทำให้คลายทุกข์นะหลายคนมีความทุกข์จาก การรู้สึกขัดเคืองขัดข้องขุ่นข้องหมองใจหรือบางคนอาจจะมีความมีอคติมีความอาฆาตมีความอาฆาตนะมีความอาฆาตพยาบาทอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้หลุดออกจากใจมันทำไม่ได้มันทำยังไงหรือบางคนอาจจะ มีความเจ็บป่วยนะคะอยู่กำลังป่วยอยู่อยากจะเอาความทุกข์จากการเจ็บป่วยเนี่ยออกไปเนี่ยอยากจะให้มีความรู้สึกว่าความเจ็บป่วยมันเป็นธรรมดาเนี่ยจะทำยังไงนะน้อยก็ก็มาแบ่งปันวิธีการที่ให้เรามีสัมมาสติเนี่ยมันพอมีสัมมาสติเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าความเจ็บป่วยมันเป็นธรรมดาความเกิดความแก่ความตายความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเจอความพลัดพรากมันก็จะเป็นสิ่งธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเจอความขัดข้องในสิ่งประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจเนี่ยมันก็เป็นทุกข์มันเป็นธรรมดาทำยังไงเราจะเห็นว่ามันเป็นธรรมดานะคะก็คือการฝึกมีสัมมาสตินะคะต้องฝึกกันทุกคนถ้าเอาแค่เอาแค่ชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ที่ไม่ไม่ทุกข์ใจ กับเหตุการณ์ต่างๆสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราไปกระทบไม่ว่าจะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆมากระทบแล้วเราวางอารมณ์นั้นได้ เราละอารมณ์นั้นได้ แค่นี้ก็โอเคละนะคะอันนี้ก็คือพ้นทุกข์บนโลกใบนี้แหละนะคะที่เหลือเนี่ย คนที่ปฏิบัติต่อเนื่องนะคะปฏิบัติมาเพื่อปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ในชาตินี้จริงๆเนี่ยก็จะมันก็จะเกิดขึ้นเองเพราะว่าในลักษณะอย่างนั้นเนี่ย ย่อมหมายถึงว่าคนคนนั้นก็มีของเก่าติดตามมาในอดีตชาติก่อนก็เคยปฏิบัติมานะคะชาตินี้ก็มาเพียรอีกเป็นชาติสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นเองมันจะเกิดขึ้นเองนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ทุกอย่างนะคะก็สำเร็จได้ด้วยความเพียรนะด้วยความเพียรและความอดทนนะคะถ้าเรา ฝึกภาวนาอยู่สม่ำเสมออยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะพอเรามีสัมมาทิฏฐิเนี่ยเราจะเห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นเมื่อเราเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆเนี่ยเราจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะเราจะรู้สึกเบื่อหน่ายคลายกำหนัดโดยเฉพาะเรื่องกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาซึ่งเหล่านี้ก็คือสาเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยพอเราเห็นบ่อยๆพอจิตมันเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะเบื่อมันเบื่อปุ๊บมันจะคลายมันจะคลายเองนะมันจะมันจะคลายด้วยตัวมันเองนะคะอันนี้จะเกิดขึ้นในผู้ที่เคยฝึกมาแล้วนะในอดีตแล้วก็มาภพนี้ชาตินี้ก็มาฝึกต่อมาเพียรต่อนะคะก็จะก็จะคลายเร็วขึ้นนะคะเพราะของของเก่ามันก็จะเชื่อมกันในลักษณะอย่างนี้นะคะ ในลักษณะของคนแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงอริยบุคคลได้นะคะส่วนท่านที่เป็นนักปฏิบัติใหม่เนี่ยก็อย่าไปท้อนะคะ วาสนามันมาไม่เหมือนกันสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตเราอาจจะทำมาน้อยแต่ว่ามาในชาตินี้เนี่ยเราก็เพิ่ม การทำให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะวาสนาไม่มีก็สร้างใหม่ได้บารมีไม่มีก็สร้างใหม่ได้นะคะด้วยความเพียรด้วยความอดทนด้วยความตั้งใจจริงด้วยเจตนาที่ดีที่ตั้งมั่นนะคะต้องฝึกตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ย อย่างที่พระพุทธองค์บอกก็คือ มนุษย์ผู้ประเสริฐก็คือมนุษย์ผู้ฝึกตัวเองได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ